รู้ก่อนละ
ก้าวล่วงด้วยการกำหนดรู้ กำหนดหมายความถึงการพิจารณาไตร่ตรองนะคะจนกระทั่งเป็นความเข้าใจจริงๆที่มั่นคง เพราะฉะนั้นการที่จะละต้องรู้ถ้าไม่รู้ละไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะก้าวล่วงความไม่รู้ก็ต้องมีความรู้ แค่นี้พอไหมคะเนี่ยฟังวันนี้แค่นี้เนี่ยพอไหม ต้องเดี๋ยวนี้รู้อะไร พิจารณาอะไรรู้อะไรขณะนี้กำลังเป็นขณะฟัง ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นฟังว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยถูกต้องเป็นจริงหรือเปล่านี่ต้องเป็นปัญญาของผู้ฟังเองนะคะ ยังไม่ต้องไปละอะไรทั้งสิ้น อยู่ดีๆจะไปละเป็นไปไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าค่อยๆสะสมค่ะความเห็นถูกความเข้าใจถูกตามปกติธรรมดาและรู้ว่าขณะที่กำลังสะสมก็เพียงแต่เริ่มที่จะมีความเข้าใจที่จะค่อยๆละความไม่รู้แต่ไม่ใช่สามารถที่จะไปละความเป็นตัวตนได้ทันทีแต่ว่าจากการที่ค่อยๆเข้าใจสิ่งที่มีจริงที่กำลังปรากฏก็ลองคิดดู พูดถึงเห็นอีกแล้วเพราะกำลังเห็นเป็นธาตุสิ่งที่มีจริงเกิดแล้วเห็นแล้วดับ อุปัติ ต่างกับขณะอื่นๆซึ่งเป็นนิพัตติ เพราะเหตุว่าขณะอื่นที่ไม่ใช่เห็นเนี่ยสามารถที่จะคิดเรื่องเห็นสามารถที่จะจำเหตุการณ์ต่างๆไตร่ตรองพิจารณาอะไรได้หมดแต่ว่าไม่เหมือนที่เห็นขณะนี้เลย นี่เป็นความต่างกันว่าในความมืดสนิทเนี่ยนะคะซึ่งไม่มีสภาพธรรมะใดปรากฏ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งซึ่งปรากฏเป็นการเห็นเนี่ยลองคิดดูใครสามารถทำให้เห็นนี้เกิดขึ้นเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้ได้ซึ่งต่างกับขณะอื่นทั้งหมดเพราะฉะนั้นขณะที่เห็นขณะที่ได้ยินก็ต่างอีก มีเสียง ซึ่งต่างกับขณะที่เสียงไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังได้ยินเสียงเนี่ยต้องต่างกับขณะที่คิดเรื่องราวต่างๆนะคะเพราะคิดเรื่องราวจริงๆก็คือคิดถึงเสียง มีใครคิดถึงเรื่องราวโดยไม่มีเสียงบ้างไหมคะ พระวิหารเชตวัน คิดแล้วก็ยังมีเสียงว่าพระวิหารเชตวัน เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังคิดถึงคำว่าพระวิหารเชตวันไม่เหมือนได้ยินเลย ธาตุที่ต่างกันนะคะ ที่ทำให้เห็นว่าสิ่งที่ไม่ได้ปรากฏอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นวิญญาณธาตุ ซึ่งเป็นจักขุวิญญาณธาตุ ธาตุที่เห็นเนี่ยเป็นอย่างนี้ ขณะอื่นจะเป็นเหมือนขณะที่เห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นจิตเห็น จิตได้ยิน จิตได้กลิ่น จิตลิ้มรส จิตรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกาย ห้าทางนี่นะคะ เป็นอุปปัตติ เกิดขึ้นพิเศษต่างหากจากจิตอื่นทั้งหมด ซึ่งเป็นนิพพัตติ รับรู้สืบต่อ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่เห็นจริงๆ ไม่ใช่ได้ยินจริงๆ ไม่ใช่ได้กลิ่นจริงๆ ไม่ใช่ลิ้มรสจริงๆ ไม่ใช่กระทบสัมผัส และก็มีสิ่งที่ปรากฏจริงๆ นี่คือพระมหากรุณาที่ทรงแสดงพยัญชนะโดยละเอียด แม้ความต่างอย่างนี้ก็เป็นธรรมะ ซึ่งไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจะก้าวล่วง ก็คือละความไม่รู้จากการที่ได้ฟังนะคะ และเห็นความต่างกันว่าตั้งแต่เกิดจนตายจิตหลากหลายมากมายแต่ละประเภทเกิดขึ้น ไม่ขาดเลยสักขณะเดียว ไม่ว่าจะหลับหรือตื่น ก็หลากหลายเป็นจิตแต่ละประเภทตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้จะละการยึดถือจิตซึ่งเพียงเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย และก็รู้นะคะ ทำให้ปรากฏเป็นโลก รวมกันเป็นคนเป็นสัตว์ ทั้งๆที่ก็เป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาบ้างหูบ้าง จมูกบ้าง ลิ้นบ้าง กายบ้าง ใจบ้างเท่านั้น นี่คือการรู้ก่อนละ ถ้าไม่รู้จะละยังไงคะ ไม่มีทางเลยที่จะละความไม่รู้และความติดข้อง เพราะไม่รู้ว่าแม้ขณะนี้ความต่างของจิตเห็นกับจิตอื่นๆ ก็ต่างกันแล้ว แล้วจะไปยึดถือจิตไหนว่าเป็นเรา ในเมื่อแต่ละจิตก็เป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย